แม่หมอตาบอดบาบาวานก้าทำนายชะตาโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไวรัสใหม่ภัยพิบัติเอเลี่ยน สีสันก่อนเข้าปีใหม่เปิดคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบาบาวานก้า เจ้าของฉายานอสตราดามุสแห่งบอลข่าน พยากรณ์โลกปีหน้าเจอสารพัดวิกฤตแถมคำทำนายประหลาดเรื่องเอเลี่ยนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะผ่านพ้นไปเช่นเดียวกับทุกปีที่จะมีคำทำนายของหมอดูชื่อดังทยอยกันออกมา คาดเดาว่าปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงจะเป็นเช่นไรหนึ่งในนักพยากรณ์ที่หลายคนให้ความสนใจก็คือ บาบาวานก้า บาบ้าวังก้า หมอดูตาบอดชาวบัลแกเรียผู้มีชื่อเสียงโด่งดังจากการทำนายอนาคตหลายเรื่องที่กลายเป็นความจริงในเวลาต่อมา อย่างเหตุวินาศกรรม การผงาดของ ไอ เอส และ เบร็กซิต จนได้รับฉายาว่านอสตราดามุสแห่งบอลข่าน สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้หมอดูในตำนานได้ทำนายไว้ หก เรื่องใหญ่ โลกจะประสบกับภัยพิบัติธรรมชาติรุนแรงเพิ่มขึ้น ทั้งสึนามิแผ่นดินไหวพายุเฮอริเคนและไฟป่า ออสเตรเลียและหลายประเทศในเอเชียจะเผชิญอุทกภัยรุนแรง ทีมนักวิจัยจะค้นพบไวรัสมรณะในไซบีเรีย อันเป็นผลจากภาวะโลกร้อนทำให้น้ำแข็งหลอมละลาย หลายเมืองใหญ่ของโลกจะเผชิญวิกฤตน้ำดื่มจากปัญหามลพิษในแม่น้ำประชากรเพิ่ม อินเดียจะเผชิญอากาศร้อนจัดเกิน ห้าสิบ องศาจนนำไปสู่ตั๊กแตนระบาดทำลายพืชผลการเกษตรก่อภาวะอดอยาก ความจริงเสมือนหรือ Virtual Reality เข้ามาแทนที่โลกจริง มนุษย์จะใช้เวลาอยู่กับหน้าจออย่างไม่เคยมีมาก่อน คำทำนายประหลาดสุดๆ คือเอเลี่ยนจะส่งดาวเคราะห์น้อยอูมัวมัวมายังโลก บางสื่อใช้คำว่าเอเลี่ยนจะโจมตีเหมือนในหนังไซไฟ บาบาวานก้ามีชื่อจริงว่าวังกลียาปันแดวากุตรวาเกิดปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ดว่ากันว่าเธอประสบเหตุพายุหมุนประหลาดที่ต่อมาทำให้ตาบอด และพระเจ้าประทานพรสวรรค์อย่างรู้อนาคตให้แก่เธอก่อนสิ้นลมในวัย แปดสิบห้า เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ได้ทิ้งคำทำนายไปจนถึงปี ห้าพันเจ็ดสิบเก้า พศห้าพันหกร้อยยี่สิบสอง ปีที่แม่หมอเชื่อว่าโลกจะถึงกาลอวสาน พยากรณ์ของหมอดูตาบอดโด่งดังที่สุดคือคำทำนายว่าสหรัฐอเมริกาจะเจอนกเหล็กสองตัวโจมตีในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ต่อมาก็คือเหตุวินาศกรรมถล่มสหรัฐเศษ เก้าส่วนสิบเอ็ด เหตุการณ์ใหญ่ๆที่มีผู้เชื่อว่าตรงกับคำทำนายของเธอ รวมถึงการล่มสลายของอดีตสหภาพโซเวียต การจากไปของไดอาน่าเจ้าหญิงแห่งเวลส์วินาศภัยโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล สึนามิถล่มปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะผ่านไปแม้ไม่ได้ทำนายชัดเจนถึงโรคระบาด แต่หมอดูชื่อดังพยากรณ์ว่า เราจะประสบเหตุทำลายล้างที่จะเปลี่ยนโชคชะตาและพรหมลิขิตของมนุษยชาติ ทั้งยังทายทักว่ามังกร ที่ตีความกันว่าหมายถึงจีน จะครองโลกและมนุษย์จะค้นพบวิธีรักษามะเร็ง คำทำนายของหมอดูตาทิพย์ผู้ล่วงลับไม่ได้เป็นจริงเสมอไปเช่นว่าโอบามาเป็นประธานาธิบดีคนสุดท้ายในปี สองพันสิบหก และสงครามโลกครั้งที่สามปะทุในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดังนั้นคำทำนายต่างๆ ให้ถือเป็นสีสันช่วงใกล้สิ้นปีก็พอ